ทีนี้พระมโหสถพอท่านเป็นคนฉลาดและท่านรู้สึกว่าท่านสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ก็เลยสร้างศาลาขึ้นมาซะเลย เอาไว้สำหรับแก้ปัญหา แล้วท่านก็แก้ปัญหาเงี้ยจนเป็นที่เลื่องลือว่าทุกคนรู้ว่าใครมีปัญหามาหาพระมโหสถความไปถึงพระเจ้าวิเทหะ รู้ว่าคนนี้เป็นคนเก่ง
ครับ
ทีแรกท่านจะไปเชิญมาระหว่างกลางท่านก็จะได้เจอภรรยาของท่านซึ่งเป็นคนฉลาดบัณฑิตอยู่คู่กับบัณฑิตจริงๆเรื่องนี้พออยู่ในเมืองปุ๊บก็มาช่วยแก้ปัญหาให้กษัตริย์อีกมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง
อืม
ชื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัตจะยกกองทัพมาตีเมืองของพระเจ้าวิเทหะ
อืม
ท่านก็คงไม่ได้ไม่อยากใช้กำลังมาคุยต่อรองกันก่อน
อืม
ส่งพระมโหสถไป
อืม
พระมโหสถรู้แล้วต้องเมื่อเป็นบัณฑิตต้องเตรียมตัว ท่านก็เลยเอาแก้วมีค่าอันหนึ่งติดตัวไปด้วย พอสองคนเจอหน้ากันปั๊บพระมโหสถก็อุ๊ยทำแก้วหล่นเนื่องจากพราหมณ์เป็นคนโลภ พอก้มลงไปเก็บพระมโหสถก็เลยเอามือไปกดหลังไอ้คนนอกมองว่าอุ๊ยยอมแพ้แล้วใช่ไหมคุกเข่าลงไปขนาดนั้นก็คือยอมแพ้แล้วใช่ไหม
อา อา
ถอยไปหมดเลย ทีนี้ เรื่องก็จะเล่าต่อว่าเกวะก็โกรธก็ไปนึกแผนมาได้
ครับ
เราจะให้ตัว กษัตริย์ที่เรารับใช้เนี่ยส่งลูกสาวไปแต่งงาน
อืม
แล้วเราจะถือเอาจังหวะที่เขากำลังแต่งงานมีความสุขกันล้อมเมืองแล้วเราจะตีเมืองให้แตกแต่ว่าพระมโหสถเห็นแล้วว่าอันนี้แปลกๆมันจู่ๆรบกันอยู่แทบตายล้อมเมืองแทบตายแล้วมันจู่ๆยกลูกสาวให้
อืม
ท่านก็ไม่มั่นใจก็ไปเตือนแน่นอนว่าตามสูตรไม่ฟัง
อืม
พระมโหสถก็เลยอ่ะไม่ฟังอ่ะงั้นเราต้องเตรียมแผน2
ครับ
ท่านก็ไปสร้างเมืองไว้อีกเมืองนึงแล้วก็ขุดอุโมงค์ก็กองทัพก็มาตามนัดล้อมเมืองเลยพระมโหสถบอกเราแก้ปัญหาให้แล้วเพราะว่าระหว่างที่ทำเมืองขุดอุโมงค์ไปเนี่ย
อืม
พระมโหสถแอบไปลักพาตัวภรรยา ลูกสาวและคนในเมืองของเจ้าของคือญาติของพระเจ้าจุลนีเป็นตัวประกันหมดแล้ว ตัวพระมโหสถก็ขึ้นไปรับศึกทีนี้วิธีการห้ามทัพท่านขึ้นไปพรรณนาความดีงามของภรรยาและลูกสาว ของญาติพระเจ้าจุลนีให้ท่านฟัง
อืม ครับ
คือใช่โดนจับเป็นตัวประกันแต่ว่าพูดอย่างนั้นมันจะดูขู่
อา
อัน นี้คือการพูดอย่างคนมีปัญญาสุดท้ายก็ไม่รบต่อละ แล้วก็บอกอยากจะดูลูกสาวอยากจะดูไหมเดี๋ยวพาไป เราขุดอุโมงค์รอไปแล้วนะก็พาลงไปในอุโมงค์เลยพอลงไปในอุโมงค์เสร็จก็ต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายเราต้องขู่เพื่อให้เขายอมแพ้
อืม
ก็แอบซ่อนดาบไว้แล้วก็ยกดาบขึ้นมาขู่เราจะฆ่าให้ตายแต่ไม่ได้ฆ่านะเหมือนแค่ขู่เสร็จแล้วสุดท้ายก็เราจะมอบดาบให้แล้วก็พูดคุยกันด้วยดี
ครับผม อืม
สุดท้ายพระเจ้าจุลนีก็ยอมแพ้แล้วก็ยกทัพกลับไป
ครับ